คืนนั้นเราทำงานดึกมากจนคนอื่นกลับไปหมดแล้ว ลิฟต์ก็ดันมาเสีย ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องลงบันไดหนีไฟ ซึ่งปกติไม่เคยคิดจะใช้เลย พอเปิดประตูเข้าไปเท่านั้นแหละ ความมืดกับความเงียบก็ปกคลุมจนขนลุก เราค่อยๆก้าวลงไปทีละขั้น ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงเหมือนอะไรบางอย่างถูกลากมาจากชั้นบนๆ ตอนแรกก็คิดว่าคงเป็นเสียงจากข้างนอก แต่เสียงมันดังขึ้นเรื่อยๆ แถมพอเราหยุดเดิน เสียงนั้นก็หยุดตาม ใจเริ่มไม่ดี พอเราก้าวต่อ เสียงลากนั้นก็ดังขึ้นอีก ประหนึ่งกำลังตามหลังเรามาติดๆ จนเกือบจะถึงชั้นล่างสุด เสียงลากเท้าเป๋ๆก็ดังประชิดหลังเรา จนได้ยินเสียงหายใจแผ่วๆ เราไม่กล้าหันไปมอง รีบพุ่งตัวลงบันไดหนีตายสุดชีวิต และไม่เคยใช้บันไดนั้นอีกเลย เพราะบางทีบันไดหนีไฟมันอาจไม่ได้มีไว้ให้หนีแค่ไฟอย่างเดียวก็ได้ ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม ที เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง